ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา21วันครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
อยู่ชัยภูมิครับ
อ๋ออยู่ที่นู่นเลย
ครับผม
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มี พี่ศิริศักดิ์แล้วก็น้องในค่าย
ก็คือพวกในค่ายช่วยกัน
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
20ครับ
เราสูงเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
61ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอชาญยุทธ
ครับผม
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ไฟต์แรกเลย
ครับผม
ได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ก็ดูครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอรู้ไหม
เขาเป็นมวยฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็เดินติดไปเรื่อยครับ
ก็ไปตามสไตล์เนาะอย่างไฟต์ล่าสุดนี่เราต่อยไปที่ไหน
ครับผม ต่อยราชดำเนินครับต่อยราชดำเนินนี่แหละ
ราชดำเนิน
แพ้ฉัตรเพชรครับ
อ๋อ
นานแล้วครับเป็นปีแล้ว
ตั้งแต่ ก่อนโควิด และนี่มาไฟต์แรกเลยปะ
ครับผม ครับผม
เปิดโควิดนี่ไฟต์แรกเลย
ครับผม
การซ้อมเป็นไงร่างกาย
ก็ดีดี
สมบูรณ์ 100%
ครับ ครับผม
ไม่มีปัญหาอะไรเลยเนาะ
ไม่มี
แต่เขาขยับร่างกายมาก่อนแล้วแต่เราเพิ่งขยับมันจะมีอืดอะไรบ้างไหม
ครับ ไม่มีน่า
ไม่มีปัญหานะ
ครับผม
คือเต็มที่
ครับผม
แล้วตอนนั้นที่เราเจอกับก่อนปิดโควิดนะเจอฉัตรพลอย
ฉัตรเพชรครับ
ฉัตรเพชรเป็นไงวันนั้น
ก็แพ้ครับ
แพ้เข้ามาวันนั้นเวทเท่าไหร่ต่อยตอนนู้น
ครับผม ร้อยน่าจะ119 118 119นี่ครับ
แล้ววันนี้
123ครับ
มีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหมเมื่อกี้
ไม่ครับ
สอบแล้วเป็นไง
ก็เกินมา.7ครับ
เกินอยู่.7เดี๋ยวสบายๆเนาะ
ครับผม
เราคุมมาประมาณกี่กิโลไฟนี้
5 โล
5 โลเราต่อยมารวมทั้งหมดกี่ไฟนะประมาณที่ต่อยมา
5 โล น่าจะร้อยต้นๆครับ
เราต้นๆนะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ครับผม ชัยภูมิครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากชาวชัยภูมิด้วยครับช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันนี้ก็เต็มที่แน่นอนครับผม
เต็มที่เนาะครับขอบคุณมากน้องชายครับผม
ครับ